สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมีรถสวยๆเข้าใหม่มาอัปเดตให้กับลูกค้าดูนะคะ เป็นรถขายดีนะคะ ยอดนิยมเป็น Toyota Vigo Champ คันนี้เลยนะคะ คันนี้ สองจุดห้า ตัว E นะคะโฉมปี สองพันสิบสาม เกียร์แมนนวลนะคะ เป็นตัว Prerunner Smart Cab นะคะ รถสวยเดิมสภาพเดิมๆนะคะ ราคาขายอยู่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถสภาพแบบนี้นะคะ ราคาเท่านี้ถือว่าคุ้มมากๆ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่อยากใช้เงินดาวน์อยากฟรีดาวน์นะคะ จัดคันนี้ได้เลย จะจัดได้เต็มนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ ติดแคลรี่บอยมาให้พร้อมเลยนะคะ ใครที่เน้นใช้งาน ใครที่ชอบรถติดแคลรี่บอยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มาก เพราะว่าติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อย คือลูกค้าเอารถออกไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ก็ลงเล่มพร้อมแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้จะได้ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ สวยกิ๊บเลยอ่ากระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยคู่หน้า ที่สำคัญมีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของโฉมแชมป์เลยนะคะ สวยมาก เลขทะเบียนสวยด้วยนะ คันนี้ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กมาด้วยนะคะ แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกข้างก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อยเลยสำหรับด้านในรถนะคะ คันนี้จะเป็นสีทูโทนนะคะ จะได้เบาะผ้าสีครีมแบบนี้นะคะ เบาะเดิมโรงงานเลยนะคะ รถไม่มีช้ำเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ คอนโซลพวงมาลัยไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะคะ เกียร์แมนนวลด้วย แล้วก็แอร์เป็นอนาล็อกนะคะ คันนี้ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูกันนิดหนึ่งสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไป สองแสนสี่หมื่น กว่าโลนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติได้รถปี สิบสาม ไมล์ประมาณนี้ถือว่าไม่เยอะนะคะ ใช้งานปกติเลยนะคะ รถไม่มีช้ำ เป็นแคปเปิดได้แบบนี้นะคะ ตรงแคปจะเป็นเอ่อเบาะหนังนะคะ คือเบาะสวยมากอะ รถไม่ช้ำเลยนะคะ หัวน็อตไม่เคยโดนไขเลยนะคะ รถสภาพเดิมๆ มาดูรถจริงและทดลองขับได้นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ สวย รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ใครที่สนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามา เพราะว่ารถที่ร้านเรานะคะ มาไวไปไว ติดแครี่บอยมาพร้อมนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ คือพร้อมใช้งานเลย โลโก้ทุกอย่างมาครบนะคะ สองจุดห้า ตัว E วีโก้แชมป์นะคะ รุ่นนี้ขายดีมาก คือใช้ดีใช้ทนไม่จุกจิกนะคะ ดูในส่วนของตรงกระบะ liner นะคะ ต้องบอกเลยว่าแทบไม่เห็นร่องรอยการใช้งานเลย คือรถแบบเจ้าของเดิมนะคะ ใช้งานทนุถนอมมากนะคะ ลองมาดูรถจริงก่อนตัดสินใจได้เลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์กันนะคะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ สภาพเดิมๆเปิดมาก็คงความเดิมของรถอยู่นะคะ คานหน้าเดิมไม่เคยถูกเปลี่ยนเครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ รอยมาร์คคิวซีน มาร์คสีจากโรงงานอยู่ครบหมด เพจรถนะคะ อยู่ครบ สติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เครื่องไม่มีเยอะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามา เพิ่งล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมตั้งขายเลย คือรถสวยจริงๆนะคะ หัวน็อตไม่เคยโดนไขนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ ตาปั๊ม Toyota ตรงฝากระโปรงนะคะ อยู่ครบหมดนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนอยู่ครบ สติกเกอร์โรงงานนะคะ อยู่ครบ หัวน็อตไม่เคยโดนไขเลยนะคะ หัวน็อตทุกตัวไม่เคยโดนไขนะคะ รถสวยสภาพเดิมๆจริงๆนะคะ ใครที่สนใจ Toyota Vigo Champ สองจุดห้า ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ รีบเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไงติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ ใครที่กลัวไม่ทันนะคะ สามารถโอนจองล็อกรถก่อนได้เลยนะคะ รถมาไวไปไวจริงๆนะคะ รถที่ร้านเนี่ยปกติจะมาแล้วก็แป๊บๆก็ไปเลยนะคะ จะอยู่ไม่นานนะคะ ยังไงก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆสวยๆมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ